คลิปนี้ก็มาดูกันนะครับว่าในเกม ROX Next Generation เนี่ยเราจะหา Stamina เพื่อมาทำ Life Skill เนี่ยจากไหนได้บ้างนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมกันนะครับว่าเราจะหา Stamina ได้จากไหนบ้างในเกม ROX นะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าการที่ Stamina หมดเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้อัพตัวละครในแต่ละวันนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการอะไรบ้างที่จะหา Stamina ได้ในแต่ละวันนะฮะ ซึ่งบางวิธีเนี่ยก็อาจจะมีคนรู้อยู่แล้วนะครับ หรือบางวิธีเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครรู้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะได้มาในแบบวิธีที่แปลกๆหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับ วิธีแรกในการได้มาซึ่ง Stamina นะครับก็คือการทำ Mission Board นะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับใครที่เล่นมาตั้งแต่วันแรกๆนะครับ ก็คือ Mission Board นะครับจะรีเซ็ตทุกวันเวลาตีห้านะฮะ ก็สามารถมารับ quest Mission Board ได้นะครับจำนวน สิบ quest ต่อวัน ซึ่งบางวันก็อาจจะมีสุ่ม random ที่เป็น quest คูณ สอง มาด้วยนะครับ ก็จะได้ตัว Odin Blessing มาแล้วเราก็เอา Odin Blessing เนี่ยไปผ่านเพื่อเอา Stamina มาทำ Life Skill ต่างๆนะฮะ ซึ่งเราก็จะได้ Stamina ของ Quest Mission Board เนี่ยมาประมาณวันละ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้ quest คูณ สอง มากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันนะฮะ อย่างที่สองนะครับก็คือการยืนในเมืองพอนเทล่านะครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครทำ quest board เสร็จแล้วเนี่ยก็มักจะมายืนในเมืองพอนเทล่าต่อเพื่อเก็บ Odin Blessing ให้ครบ สองพัน หน่วยนะฮะ ซึ่งการยืนในเมืองพอนเทล่าเนี่ยเราจะได้จำนวน หกร้อย หน่วยนะครับ แล้วถ้ามายืนในช่วงเวลาประมาณเที่ยงหรือ สองทุ่มในแต่ละวันก็จะได้ Odin Blessing สามร้อย หน่วยไปเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องไปยืนแช่ในเมืองพอนเทล่าเพื่อเอา Odin Blessing ทีละ สิบ หน่วยนะครับ ซึ่งเมื่อรวมกับ Quest Mission Board แล้วนะครับ ก็จะได้ Odin Blessing มาจำนวน สองพัน หน่วยนะครับ ก็สามารถเอาไปผ่านเพื่อแปลงเป็น Stamina ได้นั่นเองนะฮะ อย่างที่สามนะครับก็คือการเล่นมินิเกม Tavern นะครับก็คือการงัดข้อนั่นเองนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมจะงัดกับตัวละครตัวเด็กนะครับไม่ค่อยจะงัดกับคนทั่วไปเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราต้องสู้กันนะครับบางที เอ็น พี ซี มันให้หยุดเล่นนะฮะก็คือให้เราเริ่มเล่นใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยไม่จบสักทีนะครับไม่ได้ขวด Stamina มาสักทีนะฮะ ซึ่งเราจะได้ขวด Stamina เนี่ยวันละสองขวดนะครับจากการงัดข้อนะฮะแต่ว่าถ้าใครเป็น วี ไอ พี ที่เลือกรางวัลจากหัวข้อมินิเกมเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะได้เป็นสามขวดต่อวันนะฮะ ก็พยายามมางัดข้อให้ครบทุกวันนะครับแม้ว่ามันจะดูได้น้อยในแต่ละวันนะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็นเดือนแล้วเนี่ยมันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะก็ได้มาแล้วหนึ่งขวดนะครับสำหรับ Stamina Potion นะฮะก็เล่นต่อให้ครบประมาณ สองถึงสาม รอบนะฮะ อย่างที่สี่นะครับก็คือการเก็บเลเวล Kingdom Pass นะครับซึ่งการเก็บเลเวลบัตรผ่านเนี่ยก็คือการทำ quest รายวันต่างๆนะครับที่เขาให้ไปลงดันอัปเกรดอุปกรณ์ enchant อุปกรณ์นะครับหรือว่า quest รายสัปดาห์ quest season แล้วก็ quest ท้าดวลนะฮะซึ่งในแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีรางวัลให้เรานั่นเองนะฮะ อย่างเช่นในคลิปนะครับเมื่อเลเวลสองแล้วนะครับเราก็จะได้ขวด Stamina มาหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็เมื่อเลเวลสามแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัวกล่อง Odin Blessing มานะครับ ก็กดเพื่อเอา Odin Blessing ไปผ่านแล้วก็เปลี่ยนเป็น Stamina นั่นเองนะฮะ อย่างอันนี้นะครับผมทำ quest ลงดันแมงทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ quest รายวันนี้มันสามารถรีได้วันละสองครั้งนะครับก็อย่าลืมไปรีด้วยนะครับจะเสียค่ารีประมาณ ห้าพัน ซีนีนะฮะ อย่างนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้ที่เลเวลเจ็ดสิบห้านะฮะก็จะได้กล่อง Odin Blessing มาจำนวนหกกล่องนะฮะ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเหลืออีกห้าเลเวลแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆในคลิปนี้มันเป็นวันสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ยถ้าเป็นสัตว์ขี่เนี่ยผมไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าความเร็วเนี่ยมันแค่สี่นะครับ ในส่วนของโอกาอัลบั้มเนี่ยก็อยากได้นะฮะแต่ว่ามันเป็นแค่การ์ดขาวนะฮะเราอาจจะได้การ์ดที่ระดับต่ำก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับส่วนกล่องสุ่มหมวกเนี่ยก็อยากได้เช่นกันแต่ว่ามันเป็นระดับ basic นะครับไม่ใช่ระดับพรีเมียมนะครับก็เลยโอเคไม่เอาก็ได้นะฮะ ส่วนกล่อง Odin Blessing อันเนี้ยก็อยากได้นะครับแต่ว่าถ้าต้องซื้อเลเวลเนี่ยก็คงไม่คุ้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของส่ง gift นะฮะแล้วก็มีกล่อง refine แล้วก็กล่อง enchant นะฮะ ซึ่งมองรางวัลแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดเราต้องซื้อเลเวลเนี่ยประมาณ หกพัน เพชรฟ้านะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะไม่ซื้อนะฮะแม้ว่าเราจะอยากได้ก็ตามนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะเก็บเพชรไว้นะครับไปซื้อ Glory Pass ในเดือนหน้านั่นเองนะฮะ ซึ่งการเก็บเลเวลมาถึงเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยผมก็เติม Glory Pass แบบธรรมดานะครับแล้วก็ทยอยเก็บ quest ทุกวันนะฮะซึ่งก็มีบางวันที่ผมไม่ได้เล่นด้วยนะครับในเดือนนี้นะฮะก็เลยเก็บเลเวลไม่ถึงแปดสิบนะครับถ้าเกิดเราเล่นครบทุกวันแล้วก็ทำ quest ครบทุกวันเลยเนี่ยก็จะได้ Glory Pass เลเวลแปดสิบนั่นเองนะฮะ ยังไงก็ลองบริหารดูนะครับว่าควรจะซื้อเลเวลเพิ่มหรือเปล่านะฮะ อย่างที่ห้านะครับก็คือการล็อกอินนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เติม วี ไอ พี นะครับที่เลือกล็อกอินแต่ละวันแล้วได้รับ Stamina Potion หนึ่งขวดนะครับซึ่งการล็อกอินนะครับมันจะรีเซ็ตทุกวันเวลาเที่ยงคืนนะครับก็จะส่ง Stamina Potion เนี่ยมาทางจดหมายนะฮะ ก็จะได้หนึ่งขวดต่อวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ผมเลือกอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับในการเติม วี ไอ พี นะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปก็คือการล็อกอินในวันจันทร์นะครับ ซึ่งก็เป็นในส่วนของ วี ไอ พี เช่นกันนะครับ ก็คือคนที่เลือกทุกวันจันทร์จะได้กล่อง Odin Blessing เนี่ยจำนวน เจ็ด กล่องนะฮะ ซึ่ง หนึ่ง กล่องเนี่ยจะได้ Odin Blessing จำนวน หนึ่งร้อย หน่วยนะฮะ ก็เลยทำให้ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะได้ Odin Blessing มาจำนวน เจ็ดร้อย หน่วยนะฮะ ก็เอาไปผ่านเป็น stamina ได้นะฮะ เรื่องที่ เจ็ด นะครับ อาจจะมีคนรู้ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่ามันก็ได้ stamina ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือ Pass Reward นะฮะ โดยเมื่อเราลง dungeon ต่างๆในแต่ละวันแล้วเนี่ย ซึ่งถ้าเราลงกับเพื่อนในปาร์ตี้ที่มี Glory Pass Level แปดสิบ แล้วเนี่ย ก็คือ Max Level นะฮะ เราก็จะมีโอกาสได้รับกล่อง Max Level Pass นะครับ ซึ่ง Max Level Pass เนี่ยพอเปิดแล้วนะครับ จะได้ไอ้แพ็คเสบียง Life มาที่เป็นรูป บาโฟจูเนียนะฮะ ซึ่งจะมีโอกาสได้ Stamina Regen นะฮะ ซึ่งขวด Stamina Regen เนี่ยก็คือจะเป็นขวดแบบนี้นะครับ พอใช้แล้วจะได้ Stamina จำนวน สิบ จุดนะฮะ ก็คือไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูนะครับสำหรับเสบียงไลฟ์สามสิบเอ็ด กล่องนะฮะ โอ้โห ไม่ได้เลยนะครับ ดูแล้วเหมือนจะได้แค่ที่ขุดธรรมดานะครับ แล้วก็พวกอาหารต่างๆนะฮะ ไม่ได้ Stamina Regen เลยนะครับ สำหรับเรื่องที่แปดนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ก็คือ Golden Poling นะฮะ ซึ่ง Golden Poling นะครับ มันจะโผล่มาจากการกดไม้ผีนั่นเองนะฮะ ซึ่งไม้ผีเนี่ยเท่าที่ผมรู้ก็คือหาได้จาก Glory Pass นะครับ อย่างเช่น Glory Pass อันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Kingdom Pass แล้วก็ได้จาก Glory Pass นั่นเองนะฮะ ซึ่งบัตรผ่านในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะฮะ แล้วการกดไม้ผีเนี่ยมันก็กดได้ในบางแผนที่เท่านั้นนะครับ อย่างอันนี้นะครับผมก็มากดในบ้านกิวนะฮะ ซึ่งการกดไม้ผีเนี่ยก็เหมือนกับแล็ก พี ซี เลยนะครับ ก็คือจะสุ่ม monster ออกมานะครับ โดยจะเป็น monster ธรรมดานะครับ จะไม่มี monster บอสนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะได้ Poling สีทองเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า monster ในเกมก็มีเป็นร้อยเลยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ ว่าจะหักได้ Poling สีทองหรือเปล่านะฮะ ตัวแรกเป็นแมงมุมอากอนะครับ เมื่อฆ่าแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ปกติเหมือนมอนทั่วไปที่อยู่ข้างนอกเลยนะฮะ อ้าวตัวที่สองเป็น Golden Poling นะฮะ โอ้โห ผมโชคดีมากเลยครับ กดตัวที่สองแล้วได้ Golden Poling นะฮะ ก็เดี๋ยวลองฆ่าดูนะครับ แล้วลองดู Odin Blessing ของผมนะฮะ อย่างเช่นตอนนี้ Odin Blessing ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้น สิบ หน่วยนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ซึ่งก็ดูแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ มันเสียเวลานะครับ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเราจะหักไม้ผีเราจะได้ Golden Poling ตอนไหนนะฮะ ก็มีโอกาสค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับในการหา stamina ในแต่ละวันนะฮะ ถ้าเกิดเรามีไม้ผีก็มาลองกดดูนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น แปด วิธีในการหา Stamina Potion ในแต่ละวันนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรวบรวมมาเกือบครบแล้วในเกมนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่ตามหา Stamina ในแต่ละวันอยู่นะครับ ว่าจะหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม rox Next Generation นะครับ สวัสดีครับ